สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ทิพย์จะมาชวนทำหอยทอดนะคะ ทำง่ายๆสไตล์แม่บ้านแบบเราเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะจะเหนียวนุ่มแล้วก็กรอบนะคะ อร่อยค่ะ มาทำกันเลย ขั้นแรกนะคะ แม่ทิพย์จะเตรียมหอยแมงภู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบจ้ะ แม่ทิพย์จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แม่ทิพย์จะใช้แป้งมันสำปะหลังนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งเท้ายายม่อมนะคะ แม่ทิพย์รู้สึกว่าใช้แป้งอันนี้แล้วมันจะกรอบขึ้นค่ะ ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะ ตามด้วยรสดีนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ใส่ประมาณเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะพลาสติก ตามด้วยต้นหอมผักชีซอยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ แม่ทิพย์ก็จะใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยจ้า สัดส่วนถ้วยนี้นะคะ จะทำได้หนึ่งที่พอดีนะ แล้วขั้นต่อไปนะคะ แม่ทิพย์ก็จะเตรียมถั่วงอก แม่ทิพย์จะนำถั่วงอกนะคะ มาผัดกับน้ำมันก่อนนะ แบบนี้นะคะ ผัดโดยที่ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรค่ะ ผัดให้มันสลดตัวลงเท่านี้พอนะคะ ให้มันฉากกับน้ำมันแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นผัดแป๊บเดียวค่ะ เอาขึ้นเสร็จแล้วนะ แล้วก็ทำการเพิ่มน้ำมันนะคะ แล้วก็เท แล้วเราก็ทำน้ำแป้งอะค่ะ ที่เราผสมไว้ ใส่ไปเลยจ้า แล้วเราก็ค่อยๆทอดอะนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆไปเรื่อยๆจ้ะ อ่า อันนี้เราก็เดี๋ยวจะเกลี่ยเกลี่ยซะหน่อยให้หอยนะคะ ทั่วทั้งกระทะ เมื่อเราเกลี่ยดีแล้วนะคะ แม่ทิพย์ก็จะทำการตอกไข่ใส่ไปหนึ่งใบจ้า แบบนี้ แล้วก็ใช้อาตะหลิวเนี่ยนะคะ ยียีให้มันทั่วๆแผ่นแป้งเนี่ยแหละค่ะ ทั่วๆหอยทอดของเราเนาะ แล้วเราก็ทิ้งไว้สักแป๊บใจเย็นๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆมันจะกรอบ แต่ก็แล้วแต่ใครนะคะ ว่าจะชอบแบบเหนียวนุ่มหรือว่าแบบกรอบ แต่ลูกสาวแม่ทิพย์ค่ะชอบแบบกรอบ แม่ทิพย์ก็จะใจเย็นๆใช้ไฟอ่อนๆทอดนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆกลับด้านแบบนี้นะคะ ค่อยๆอะค่ะ กลับไปกลับมามันจะได้กรอบๆอร่อยจ้ะ นี่นะคะแม่ทิพย์ก็ทอดไปสักแป๊บหนึ่งแม่ทิพย์ว่ามันจะเริ่มโอเคแล้วนะคะ เริ่มกรอบทั่วเหลืองดีแล้วค่ะ เนี่ยเราก็กลับอีกหน่อยเราก็เช็คดูซิว่ามันโอเคพอหรือยังกรอบพอหรือยังนะ ถ้าใครไม่ชอบกรอบก็กลับสักสองรอบแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ แต่แม่ทิพย์ชอบกรอบๆจ้ะลูกสาวชอบเนาะ นี่กลับแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยนะคะ ค่ะ พอเราได้แล้วนะ แม่ทิพย์ก็จะนำจานถั่วงอกนะคะ เทน้ำออกนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ตัวหอยทอดเข้าไป เทน้ำออกให้หมดจากตัวถั่วงอกนะ ใส่จานเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ก่อน ก่อนอื่นนะคะ เราต้องโรยต้นหอมผักชีบนจานหอยทอดสักหน่อยจะได้น่าทานเพิ่มขึ้นจ้า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ทำแค่ถ้วยเดียวพอเนาะ ขั้นแรกนะคะ แม่ทิพย์จะใช้น้ำจิ้มไก่นะคะ เอายี่ห้ออะไรก็ได้ แม่ทิพย์จะใส่ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสพริก ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากันแหละค่ะ แม่ทิพย์ใช้กะเอาเนาะ แล้วแม่ทิพย์ก็จะคนคนคนให้เข้ากัน เราก็จะได้น้ำจิ้มหอยทอดแล้วค่ะ หากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่ทิพย์ฝากกดติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ